เหมือนในฝันเลยอะทุกคนมันสวยขนาดนี้เลย นี่เป็นคอนโดเหรอ คอนโดหมดเลยเหรอเนี่ย หลังจากที่มาอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่หนึ่งคืนนะคะ วันนี้ก็แรงๆของมื้อนี้เนาะค่ะคุณแม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะเนี่ย วันที่
วันนี้วันที่13
13เหรอ
13แล้ว
14หรือเปล่า
ฮะ
14หรือเปล่า
13
อ๋อวันแม่ใช่ไหมคะวันนี้
วันแม่เมื่อวาน
อ๋อวันนี้ก็ <laughs> จะเดินทางไปกรุงเทพแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะไป
ค่ะไปเที่ยวต่อ
ใช่กำลังจะไปขนส่งนะคะ ให้หนูค่ะ
เที่ยวให้สนุกนะ
ค่ะ
ดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ป๊าป๊ากับมาม่าไปส่งนะคะ บ๊ายบายครับ ไปก่อนนะครับ
ส่งพี่เขาเดี๋ยวแมนนะ
เดี๋ยวมา
การปลอดภัย
หลายกิโลเลยนะคะ
เที่ยวให้สนุก
ได้ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ค่ะ เดี๋ยวหนูรออัดประตูดีกว่า บ้านสวย ก็มาส่งแล้วนะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปถามก่อนว่า รถ เราจะไปถามก่อนว่ารถคันไหนนะคะ เขาบอกว่า14ก็น่าจะใช่คันนี้ โทษนะคะ เชียงใหม่ คันนี้ใช่ไหมคะที่จะไปกรุงเทพ
ไปกี่โมงน้องไปกี่โมง
ไป 8:30ค่ะ
คันนี้แหละรถได้เลยนะครับ ไหนน้องตัวอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อน ตั๋ว ใช่นี้หรือเปล่าคะ
เราไม่ใช่อันนี้ของสารคำรอเดี๋ยว
14ใช่ไหมคะ กี่โมงจะมาคะ
รอสักครู่นะเดี๋ยวรถจะมาจอดเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
นั่งรอนี่เลยน้องนั่งรอก่อน
โอเคค่ะ รถมาแล้วนะคะ ไปเช็คอินแล้วค่ะ เจเจ bye bye 等一下你去拜拜 CA ที่นี่หรือเปล่าคะขอบคุณค่ะ โอเค ตอนนี้ออกเดินทางแล้วเด้อทุกคน เช้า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 นิดนึงนะคะ 5:30มาฮอดแถวรังสิต ให้เขาลงก่อนก็ได้ ลงก่อนเถอะ ถึงแล้วนะคะ
ได้เลยจ้ารถเก๋งครับ
แต่ว่าเราโชคดีเราไม่ได้เอาของไว้ ที่นั่นนะคะเราแบกไปเลย ของเราก็เสื้อผ้านิดๆหน่อยๆเองไม่ใช่อะไรนะคะมันไม่ใหญ่นะคะ ก็เลยว่า ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อเดี๋ยวมาตัวก็เข้าไปในนี่แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะไปตั้งโตตั้งหลักก่อน เบิ่งว่ามันจะมีรถแบบใดต่อเนาะ แกฉันคิดว่าคนข้างนอกเยอะแล้วนะคะเข้ามาแล้วคนเยอะมากแก รอแบบเนี้ย เนี่ย ผู้โดยสารเยอะมาก
นะ
นั่งรถประจำทางมาค่ะทุกคนรถนี้คือ รถนี้วิ่งตั้งแต่กี่โมงคะ
นะ
รถนี้วิ่งตั้งแต่กี่โมงคะ
ตี 4
ตั้งแต่ตี 4จนถึงกี่โมงถึงจะปิดคะ
หมายถึงอะไร
หมายถึงรับส่งเนี้ย
คันสุดท้ายเหรอ
ใช่ค่ะคันสุดท้าย
คันสุดท้ายต้นทางก็คือ4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
คันแรกออกตี 3:50จากต้นทาง
อ๋อ
โอเคจ้ะ
ก็คือว่า
มาจาก
มีรถ รับส่งแบบนี้นะคะตั้งแต่
3
คิวจนไปฮอดแบบเป็นจุดเป็นจุดเนาะ ดีดี ติด คุณลุงกับคุณป้าบอกว่ามาเที่ยวทำไมกรุงเทพไม่น่าเที่ยว
ธรรมดา
<laughs> ต้องไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะต้องไปแถวแถวไหนคะ
ออกไป ตอนออกก็ได้
จังหวัดอะไรก็ได้ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะที่ไม่ใช่กรุงเทพอ่ะ
ชลบุรีหรือว่าไปแถวประจวบเพชรบุรี
ไม่น่าเที่ยวแล้วกรุงเทพบอกได้เลย
เออประจวบเหรอคุณลุงกับคุณป้าบอกว่ากรุงเทพอ่ะไม่น่าเที่ยวรถติดมาก
ก็ลงอยู่มา
อยู่รถเมล์จนเบื่อ
31 ปีแล้ว
โอ้
เออเขาบอกว่าเขาเบื่อกรุงเทพมาก
ไม่ได้ไม่ได้
เขาบอกว่า
ใจคนเรา
กรุงเทพไม่น่าเที่ยวเลย ไอเราก็อยากเห็นกรุงเทพ
กรุงเทพ มาจอน ช่วง5 โมงเย็น6 โมงเย็นลองมาดูนะแถวสยามนะ
5-6 โมงแถวสยามเหรอคะ แถวนั้นวัยรุ่นเยอะใช่ไหมคะ
มันติด
<laughs> รถติด <laughs> ป้าบอกว่ารถติด
ติดมาก
ถ้าหนูไปไหนนั่งรถเมล์อย่างนี้ให้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมั่ง
อ่า
ส่วนมากก็ใช้รถไฟฟ้า
อ่า คุณป้าสวัสดีกล้องหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหผู้หญิงกรุงเทพสวยมากเลย <laughs> ตอนเป็นสาวแล้วสวยมากๆเลย
ป้าแก่แล้วจะ60แล้วนะ
<laughs> จะ60แล้วเหรอแต่ป้ายังทำงานอยู่เลย
ปีหน้าเกษียณละ
โอ้แม่หนูอ่ะ50กว่าทำงานทำอะไรไม่ได้ละ
นะ
อืม
เอาปีหน้าเขาเกษียณแล้ว
อืม
เนี่ยเสน่ห์ของคนไทยใช่ไหมคะทุกคนที่แบบพูดคุยดีอะไรอย่างเงี้ยมนุษยสัมพันธ์ดีทำให้คนต่างชาติเขาอยากมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยทุกคนทำไปทำมาคุณลุงเขารู้จักพี่แน่ออนทัวร์แล้วก็รู้จักเราด้วยนะคะ
รู้จักแกพี่โต้รู้จักไว้พี่โต้
คุณลุง คุณลุงเขาบอกว่าไม่ชอบเลยกรุงเทพเขาชอบดูลาวค่ะบรรยากาศที่ลาวสวยมากอะไรเงี้ยยังเป็นธรรมชาติอยู่เลยอะไรเงี้ย แล้วทำไปทำมาก็รู้จักอูลองซานรู้จักพี่โมดอะไรเงี้ยแล้วรู้จักเรารู้จักพี่แน่โอ้โหโลกกลมนะเนี่ย
รู้ว่าแต่งงานไอ้ตัวสองล้อ
ตัวสองล้อก็เป็นแฟนของน้องอูค่ะ
ทุกวันนี้น้องสาวเขาก็เรียนอยู่ ที่น้องขึ้นไปน้องไปน้องตุ๊กตาเขา
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
รู้จริงนะรู้จริง
เก่งนะเนี่ย
ดูน้ำเซ็นเบอร์อย่างงี้
แล้วถ้าสมมุติว่าเรารีบเนี่ยทำยังไงคะ
ลงจากรถเมล์แล้วไปขึ้นรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ลงจากรถแล้วก็เดินวิ่งไป รถติดมาก แล้วลุงกับป้าเนี่ยตกหลุมรักกันกี่ปีแล้วคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
เป็นลูกน้อง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แต่ลุงก็อยู่ต่างจังหวัดที่ชลบุรี
ต่างจังหวัด
เขาก็เคยอยู่ตรงนี้เหมือนกันเขาก็ออกไป ดูแลคนแก่คนเฒ่ามันไม่มีคนดูก็ต้องออกไป
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้เขาไปถึงนู่นเชียงขวาง
อ๋อเชียงขวางอ๋อ
ใช่เขาไปดูเขาดำนาเราช่วยดำนาทำไม
มาเดี๋ยวหนูพาไปดำนา บ้านหนูดำนาด้วยมือนะยังไม่มีจักรนะ
บ้าน
เดินจ้า
หวานรถที่ไหน
มีตลาดไฟฟ้า
ตลาด
ตลาดห้วยขวางใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ตลาดห้วยขวางเลยจ้า
อ๋อถึงแล้ว
จ้า
ให้รอนี่เหรอ
โสวัสดีจ้า
อ๋อ
ให้รอตรง
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับไปที่
ค่ะ ขอบคุณค่ะลุงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คนเยอะมาก เยอะมากค่ะ ตอนนี้คือมาหาที่พักนะ มาจองที่พักนะ ดูเบอร์ตัวเองดูยังไงคะเนี่ย
กดไปที่รายชื่อก็ได้
รายชื่อ ที่ไหนคะ โทษนะคะ650 บาท
ค่ะ150 บาทเดี๋ยวบ่าย 2เข้ามารับกุญแจ
ขอบคุณค่ะถ้ามาช้ากว่านั้นได้ไหม
ได้ค่ะไม่เกิน 4 ทุ่ม
4 ทุ่มคืออาเมียหมูเอามาดู
เท่าไหร่ อุจิบริเทละ
4 ทุ่มคือ 10 โมงกลางคืนใช่ไหมอ๋อค่ะ จองไว้ก่อนนะเนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าเขาจะยังโบเช็คเอาท์เนาะเขาก็เลยเช็คอินบ่ได้ใช่ไหม นี่จะเป็นโรงแรมที่เราพักค่ะทุกคน เขาบอกว่าเป็นตึกที่สร้างใหม่นะคะ นี่รอบๆก็จะเป็นตึกแบบนี้เลย เนื่องจากว่าเราเช็คอินบ่ได้แต่ว่าเราจองได้เนาะอ๋อแรงๆประมาณจักโมงก็ไอ้ที่เขาว่า
บ่าย 2
บ่าย 2เราจึง
ถึง 4 ทุ่ม
เข้ามาได้เนาะเพราะว่าทางในยังมีคนอยู่แม่นบ่เขาว่านะ แล้วตอนนี้คือ
มันเป็นกฎโรงแรม
ใช่ตอนนี้คือเฮาสิไปเที่ยวต่อเนาะแต่ว่าคลิปนี้มันจะโจะไว้อยู่นี่แล้วก็ กลางคืนจึงมาต่อแต่ว่าไม่ต้องอยากให้ทุกคนเบิ่งอันกรุงเทพนะทุกคนแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ พระรามเก้าเหรอ
พระรามเก้าศูนย์วัฒนธรรม
ศูนย์วัฒนธรรมพระรามเก้าทุกคน
วันนั้นพาลูกค้าคนจีนไปถามอยู่ที่ชั้น 60ประมาณ8 ล้าน
8 ล้านบาทไทยนะ
อ่า
ไม่ใช่ย่อยๆเด้อ ต้องทำงานหมดชาตินะ
เป็นไงในฝั่งนี้ก็เป็นเจ้าของเดียวกันเนี่ย
อ๋อสองตึกใช่ไหมแล้วก็ฝั่งนู้น
ชื่อเดียวกัน หนังจีนอะไรพวกนี้
ตึกเยอะมาก
นี่แหละต้นไม้กรุงเทพ
หน่อยคะ
หมายถึงว่าตึกพวกนี้ไง
อ๋อนี่เหรอต้นไม้กรุงเทพ
<laughs> ต้นไม้ไงเพราะว่า พื้นดินอ่ะ
อืม แถวนี้คือใจกลางเมืองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตึกเยอะมากเลยอ่ะ
ฝั่งนี้จะเยอะกว่า
สวัสดีกรุงเทพ
ว่า
เนี่ยมีธงชาติลาวหมด
ไทย
หนทางเลยอ่ะตั้งแต่ซอยอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
โยมราช
ยมราชมาเนี่ย แล้วปกติอ่ะมันไม่ค่อยมีธงชาติแบบนี้
ปกติไม่มีน่าจะมีใครมา
น่าจะมีคนรู้คนใหญ่คนโตมาแล้วพี่เนาะ
อ่า ของประเทศลาวอ่ะ
เออน่าจะใช่ ต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยไม่อย่างนั้น ไม่เห็นนะไม่เห็นที่ไหนมีแบบมาก่อไว้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองเช็คให้ทีหนึ่ง
แล้วก็ทางนี้ก็แบบยาวไปถึงนู่นอ่ะ เอาทำไมมันมีธงชาติลาวในนี้ได้คะพี่
มันมีประชุมมั้งประชุมอาเซียนอะไรสักอย่างหรือเปล่า
อ๋อแถวยมราชนะคะ
อ่า
รถเยอะมาก อันนี้เรียกว่าไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้เยอะมาก
อันนี้
อุ้ยตึกสูงสูงมีบ้านอยากได้รถนี่ไปอยู่บ้านสักคันจังเลย
นี่ไงที่อันนี้ตึกใบหยก
ใบหยก
ใบหยกหนึ่งที่เขาสมัยก่อนสูงที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
อืมตึกไหนนะ
แน่ๆกลมๆเนี่ย
กลมๆอันนั้นเหรอ
ในตึกใบหยก
อ๋อ
ข้างล่างเป็น ขายส่งเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ขายส่งเสื้อผ้า เราเขมรอันนั้นมันเขาก็มาซื้อแต่ตรงนี้
แล้วไปขายต่อใช่ไหม
ใช่ใช่ไปขายเวียงจันทร์ไปขายโน่นเขาก็ซื้อที่นี่แหละ
อืม อยากไปดูจังเลยอ่ะ
นั่นแหละครับ ข้างล่างไปเป็นขายส่ง
กรุงเทพมาถึงแล้วค่ะนี่จะเป็นตัวเมืองเลยใช่ไหม
ใช่ เนี่ยที่ส่งโควิดแถวนี้แหละที่ตารางวาละ1 ล้านบาทอ่ะ
อ๋อ ไอ้ตึกเนี่ยจะเป็นคอนโดด้วยแล้วก็เป็นที่ทำงานด้วยเหรอ
ใช่
ส่วนมากจะเป็นคอนโดใช่ไหมคะ
มันเป็นโรงแรมด้วย
นี่เป็นคอนโดเหรอ คอนโดหมดเลยเหรอเนี่ย
ทาวเวอร์น่าเป็นออฟฟิศแต่พวกเนี้ยคอนโด พวกเนี้ยเป็นคอนโด
อืม อันนี้ตึกนี้ก็สวย เหมือนอยู่สิงคโปร์เลยอ่ะ
ตึกนี้ก็คือมัน
หืม
ถ้าเหมือนเพชรไง
ใช่ทำเหมือนเพชรเลยใช่
เพชรพลอยอ่ะ
เด็ดเด็ด ตึกนั้นเก่าแล้วใช่ไหม
ตึกนี้เก่าใบหยก
GIB
ใบหยกสองเนี่ย สมัยก่อนสูงที่สุดอ่ะ
อืม ตอนนี้
ข้างล่างก็ขายเสื้อผ้าขายส่ง
อ๋อ ข้างล่างที่พี่บอกว่าขายเสื้อผ้าใช่ไหม
อ่าอ่า
แต่ตอนนี้ มีคนทำลายสถิติแล้วไงเนาะ
อ่า
คนรุ่นคนใหม่เกิดขึ้นตลอดไง ไม่เห็นมีเบนซ์เลย
เป็นเขาออกรถติดๆเขาไม่ออกมั้ง
หรอ
กินน้ำมันอ่ะ
เออไม่มีเบนซ์ไม่มีบีเอ็มให้เห็นเลยอ่ะ
กินน้ำมัน ไอ้พวกนักธุรกิจเขาไม่ออกหรอกเวลาเนี้ย
หรอ
เขาออกดึกๆกลับดึกๆกัน
ดึกๆแล้วก็ถ้าเป็นเช้าก็เช้าเช้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็
เขาไม่ชอบ
ขี้เกียจไงเขาไม่ชอบรถติดๆไง
อ๋อ
ไม่เอารถติด
โอ้โหอยากให้ดูอ่ะ <laughs> รถติดอ่ะดู
เราก็ไปดูดิทางกัน
ดูทุกคนไปติดอยู่ที่นู่นอ่ะ
นี่สลามของแท้เนี่ย
มีจอใหญ่แบบนี้หลายจอมากเลย อันนี้พี่เขาบอกว่าทำเนียบทำเนียบนี่
ทำเนียบรัฐบาลเก่า
ไม่รู้ว่าภาษาเราเอิ้นว่าอีหยังนะ
ทำเนียบที่ประชุมอ่ะ
อ๋อที่ประชุมเหรอหอประชุม
ที่ประชุมของพวก
โอ้บ่หัวไผมาแบบมีธงศาสตร์ลาวเฮานะทุกคน มันแบบเมื่อทางเลยตั้งแต่ เข้ามาแถวยมราชแล้วมันเห็นธงศาสตร์ลาวแบบนี้นะน่าจะเป็นผู้ใดผู้หนึ่งมาบ่ ทำไมถนนก็สวยขนาดนี้เลยคะเนี่ย
แถวนี้ไม่มีบ้านคนนะแถวนี้มีแต่ที่ทหารนะ
ที่ทหารเหรอ
ก็คือที่
ที่เขาทำข้าราชการแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
โอ้ยถ้าจะสวยขนาดนี้
ฝั่งโน้นก็สหประชาชาติ
นี่เหรอ
เออ
สหประชาชาติว่าซั่น
เขียวๆเนี่ย หลายประเทศมาเวลามาประชุมตรงนี้
มาประชุมที่นี่ใช่ไหม
ของสหประชาชาติเนี่ย
ค่ะ
มีหลายธงชาติเห็นไหม
อืมใช่ใช่นั่นนะ สหประชาชาติบอนประชุม ถ้าถนนจะสวยขนาดเนี้ยอันนี้คืออะไรอ่า
ในหลวงรเก้า
ใน ในหลวง
พระราชินีรเก้า
พระราชนี
วันเกิดเพิ่งพาไปเนี่ยไงเนี่ย
ขนาดถนนยังสวยขนาดเนี้ยขออยู่เลยได้ไหมคะเนี่ย
ตรงนี้เป็นเวทีมวย
นี่เหรอ
ต่อยมวยไทยราชดำเนินเนี่ย
มวยไทยที่นี่เหรอ
ราชดำเนินอ่ะที่ต่อยมวยไทยอ่ะ
ที่เขาออกทีวีเหรอ
เออเออเออนี่แหละ
เขาถ่ายที่นี่เหรอ
ใช่เขาเตะที่นี่แหละ
อ๋อ
เวทีมวยราชดำเนินอ่ะ
เนี่ย อืมอันนี้ต้นมะขามเยอะมาก
เออ เนี่ย
แล้ว
มีแต่ต้นมะขามให้เกณฑ์ขามไง
อ่า โอ้ถนนซ้ายนี่น่าจะเป็นถนนที่สวยที่สุดในไทยแล้วใช่ไหมคะพี่
ก็เลย ก็กลางคืนนี่ไงที่เขาถ่ายทอดถ่ายนะเขาถ่ายในเส้นนี้แหละที่อะไรวะ
ที่
ป้อมปราบสมัยก่อนที่ไทยกับพม่าสู้กันก็คือเขาสร้างการไว้
ป้อม อ๋อ อ๋อ แล้ววัดนั้นสวยมากเลยอ่ะ
วัดธิดาราม
อืม อุ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้อะ
เนี่ยตรงข้ามคือถนนอันนี้ไงประชาธิปไตยนี่คนที่ชอบมาประท้วงอ่ะ
เหรอที่นี่เหรอ
แน่แน่แน่เสื้อเหลืองเสื้อแดงที่มาประท้วงตรงเนี้ยตรงกลางอ่ะที่ชอบเข้าไป
แถวนี้ใช่ไหมที่เขาแบบจับป้ายจับอะไรทำไมแล้วถ่ายทอดออกทีวีใช่ไหม
นี่แหละนี่แหละ อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละ
โอ้โห
นี่แหละอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย
ว้าว
อ่า
ทำไมประเทศไทยสวยขนาดเนี้ย ทำไมกรุงเทพสวยขนาดเนี้ยพวกเธอฉันคิดว่าเชียงใหม่เชียงรายสวยที่สุดแล้วนะ
ถนนไปวัดพระแก้ว
พระแก้ว นี่วัดพระแก้วได้สวยที่สุดใน
อีกอย่างหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกพระราชวัง
กรุงเทพแล้วใช่ไหม นี่เหรอ
ภาษาอังกฤษนะ
พระราชวัง
Grand Palace อะ Grand Palace
แกนพาเลส
ถ้าภาษาจีนเขาเรียก
อุ้ย เรียกไง
ไอ้
สวยมาก
หวังกง
หวงกง
จงหวนจะเจ้าหวังกง
โซ่เชี่ยวหวงกง
อ่า
โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอ่ะเหมือนในฝันเลยอ่ะทุกคนมันสวยขนาดนี้เลย
นี่ไง เนี่ยใช่นะ อันนี้
อันนี้ค่อยมาใหม่นะนี่ค่อยมา
อันนี้กลาโหม
ว้าว คลิปนี้จะเป็นคลิปเอิญว่า
จะเข้าลานจอดรถ
สบายดีกรุงเทพเนาะหรือว่าสบายดีบางกอก จะให้เบิ่งวิวคร่าวๆแต่ว่ามันตัวยังจะอยู่อีกหลายมืออยู่เนาะยังจะแบบ พาชมกรุงเทพนะเดี๋ยวเจอกันอยู่ห้องกันคืนนี้ดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะคือบัตรที่เมื่อเช้าได้ เมื่อเช้าเขาก็เอาแล้วนะ ต้อง ใช่ ก็เอาอีกก็ได้ กลับเข้ามาแล้วนะ จะมาพักผ่อนเดี๋ยว เข้ามาห้องแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยว จะรีวิวห้องให้ดูดีกว่าเนาะ เหนื่อยมากทุกคน ปากจืดหมดเลย นี่ห้องสวยเหมือนกันนะ นี่ จะเป็นเตียงชั้นเตียงเดี่ยวนะคะ นี่ค่ะ เป็นชั้นที่4นะ นี่มีโต๊ะมีน้ำด้วย ตู้เย็นมีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรใช่ไหม มี น้ำแข็งด้วยจะได้กินน้ำเย็นๆเนาะ ดูห้องน้ำหน่อยสิ ห้ามสูบบุหรี่ นี่ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะคะ ราคาอยู่ที่600ค่ะ จะขอกินน้ำก่อน เดี๋ยวกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน โอเค มาถึงกรุงเทพแล้วก็ได้ที่นอนได้ห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอพักก่อน ใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวตัวมาเที่ยวกรุงเทพตามสมใจแล้วนะคะทุกคน ปรารถนาที่จะมากรุงเทพตั้งนานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม EP ต่อไปนะคะ